ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບກະດົນເຕີບເນາະ ມື້ນີ້ນັດກະຊິໄປ <coughs> ປ່ຽນຊົງຜົມ ອືມ ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິໄປປ່ຽນຊົງຜົມເນາະ ຢູ່ທີ່ຮ້ານໃดນັ້ນດຽວເຮົາຊິມາເບິ່งກັນເລີຍ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຍັງຖ້າເອື້ອຍ ກຸຣตอนนี้เราก็ยังท่าเอื้อย ให้เอื้อยไปส่งเนาะ ไป โอ๊ย เห็นเครื่อง เดี๋ยวเราก็ อ่า สิมาเบิ่งกันเลยว่าถ้าเปลี่ยนทรงผมแล้ว เบ้าหน้าจะเปลี่ยนไหม <laughs> ว่าสิเป็นแนวใดเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งกันเลย <laughs> มาแล้ว กุรไปแล้วค่ะ
ยืมหมวกกันน็อกอันเอ้ยเมื่อยตื้มแล้วเบ็ดอยู่หนก
ไปยืมของเปิ้นละกะ
โอ้โหมาหนก
นั่นแหละ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา เราก็มาไปกันเลย
แฟนเรา
ตอนนี้นัดก็มาฮอดที่ห้างแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง
ไผสิซื้อ
ได้มาเจอคนดังแล้วก็
ไผสิซื้อเออ
ยังเลือกสีผมเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิมาท่าเบิ่งกันว่าถ้าเฮ็ดออกมาแล้ว
ใส่ บ่บ่ต้องสอบใส่เลยอยู่นี่นะอยู่นี่นะ
มันสิเป็นสีเอ่อมันสิเข้ากับ
ได้หลาย
เบ้าหน้าเราหรือเปล่า
มีแต่คนยังบ่มีแฟนเออบ่มีแต่คน
สิบห้าพัน จุกกระสู้แหงทึกเดี๋ยว
ฮันหมึก
ฟังเละตัวแหง
สบายดีทุกคน
งาม
โอ้โหยอืม
บอมันเป็นอันนั้นนะมันเป็นอันนั้นต่อก็อยากได้ตัวอ๋อเอารถจักรมาฝากแถวนี้พอดีว่า
เออ เอาไว้อยู่พุ่นบักไกลๆ Oh my god อ่า มาเที่ยวครั้งแรกในชีวิตเนาะทุกคนครั้งทำอิฐเลยหากลับมา
ไม่มีคู่ค่ะ
ไปกับพี่สาวมีคู่ไปลอยกระทงกับพี่สาวนะคะ เราก็
แต่ว่าเราไม่มีกระทงไง
เดี๋ยวเขาค่อยไปสอบซื้อ
เขาไปซื้ออยู่ไหนเนาะ
คนโคตรหลายเลย
เฮาสิจื้อบ่ว่าเฮาเอาหรือเฮาไว้ใส่บาทเฮายัง
บ่จัก อย่างนั้นไหม
เท่าไหร่ก่อน
บ่วงหนึ่งห้าพันห้าบ่วงสาวพัน
จะเล่นไหมนัด เอาไหม
น้องเบื่อ เดี๋ยวจะลองลองเล่นเหรอ
นี่เหรอ
เออ เอาเท่าไหร่
อายุซับตักเบงประซับละ
เท่าไหร่อ่ะ
ห้าห้าห้าบวงสาว
อ้าว
เอา
เอาเท่าไหร่
เงินอยู่ในกระเป๋า
เอาเท่าไหร่
เอาตัวเอง เอาอะไร ไม่มีแล้วซื้อแล้วกินไปเมื่อกี้หัน
สาวพันเมื่อกี้
ของน้องหันแนวกินน้องหันเมื่อเช้าสามพัน ผักก็สิบห้าพัน
เอาสองเหรอ เอ๊ะอันสอง เราจะมาเล่นสอง
เอาส่ง แล้วสิเขา
เลือดแปลงเป็น
เลือดแปลงต้องมาเลยปะ
ขั้นขายขายตัวเขาเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว อีนะ เอาเลย ไปแล้วสิบพัน ไม่ไม่เขาแล้วไอ้จับมา
หนึ่งขี้หนึ่งขี้ไปหา กูอยากลิ้นนะ
เอาอย่าง
พอวะ
สุดท้ายก็ไม่ได้กินเลือดแปลงวันนี้
โอเค เอาไว้เทื่อหน้าค่อยไป เทื่อหน้าค่อยได้ <laughs>
เอาไปแล้ว
ก็เสียใจเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราสิมาปาลูกโป่ง
สับอ่ะสับอีกอ่ะ
อ่า
สับ
เดี๋ยวเราสิมาลองซับลูกโป่งมื้อนี้เราสิมา มื้อนี้สิมาจ่ายเงิน <laughs> โอเค
อ่าเท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวถามอุ้ยสับบอลมีการ์ตูนไหม
อยู่ไส
ไปไปสองสับบอลมีการ์ตูน
มีการ์ตูนมันแพงติบ่
ไอ้น่าจะหาพันนะสิโอเค
อยู่ไสมี
บ่มีอุ้ยข้างหน้า
อย่าปิ้งเหมือนสาวน้อยตกน้ำเลยกะ <laughs> โอ้โห คน ก็อยากเล่นเด้
อ่า
สาวน้อยตกน้ำ
ได้เบียร์เด้อได้เบียร์บาทละป๋องเด้อได้เบียร์ได้เบียร์บาทละป๋องเบียร์
เป็นอะไรทุกคน อันนี้คือทรงผมใหม่ทำมาแล้วก็มันเลาะแคมของเลย
อ่า อ่าอันนี้สิบผู้ชายยี่สิบผู้ชายยี่สิบนะแล้วผู้ชาย
อันนี้ไปกับเอื้อยสองคนเนาะทุกคน ไม่มีคู่
เอาไปเลย
ก็แค่เหงาแม่ไม่เหงา มีพี่สาว อันนี้เขาสิไป เราสิมาปาลูกโป่งกันนะ ปาลูกโป่งครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน เมื่อกี้ก็เสียไปสิบพันแต่ว่าบ่เป็นหยัง มันเป็นยำบุญเขาก็ต้อง โดยสบายดีอ่อนได้จ้ะ
เอาไปด้วยห้าพันเอาไปอ่าสองร้อยสิบพันเอาไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวออกไปก่อน
คนผ่าปากแม่ คนนครหลวงเหรอ
แม่น
ตกใจหมดเลย
อ่า
มาทางนี้ ทางนี้
ได้เบียร์ได้บ้านละป๋องได้ได้เบียร์ได้บอกมาได้บ้านละป๋องได้อันนี้ห้องเก้าสิบอ่าห้องแปดสิบมาเอาเอาอีกบอก
โอเค ตายแล้ว
อ่าเออนึกก็เลยพอได้พอได้เออเออดึกกันรถดึกกันรถไปเลยดึกกันก่อนเออเอาไม้ดึกก่อนสิ
โอเค ขอบใจ มาคนเดียวอะ อย่าจะป่า เราจะมาป่า
เออโอ้ได้คุณได้ ออกมา
ไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่
ถาม
ลูกเท่าไหร่ สามดอก
สามดอก
อันนี้เลยได้อันนี้ได้
มันได้กระปุกมันกำลังบอกเพลงดอก ปลาไหม แล้วห้าพันสิได้หยัง แต่นั้น
ห้าพันได้ยังไง ได้ละได้ยังไงพันแรกสามดอกเลยนะ
ได้ไหม
ในน้ำตุกหนึ่ง
ลองไหม
ไปจะนะลูก เอาคนละคนละคนละเอ้ยเอ้ยเอ้ยซับก่อนใช่ไหม
มาค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเอยนะซับ
บ้านของเบียร์
จักลูกอ่ะ
สามสิบ
สามดอก
หมายเลขหกสิบ หมายเลขสี่ สามสิบเอ็ดเอาไปที่สามเปียครับเป็นตัวเอาจังละ เอาเบียร์ให้แก้เอาน้ำเต้ เอาผมไปด้วยถุงแถมน้ำอีกละแถมน้ำห้าทุกหลังโอ้โห ว่าผมพูดถูกเนอะเอานี่ไปที่สาม
ดีใจ
เอาไปที่สามที่หลังของเขามาหลักเจ็ดสี่สมัครละรอบได้ได้ห้าแสนละ
โอ้ยได้แต่สองมามา พอ สามดอก
ได้ได้ได้ ขนาดบนตึกไง ขนาดบนตึกแถมน้ำห้าทุกหลัง ตีน้ำป่าบอกตีน้ำป่าแก้วละ
อันนี้ว่ะเอาคนละ อ่าคนละสิบ ใส่สิบได้ละ ได้น้ำนะนะ
เอาอีกเลย บ่ได้ โอ้ย
รับประกันว่าผมดูได้ใหญ่ร้อยร้อยใหญ่เนาะ
สิบ สิบสิบพันได้ไหมวะเท่าไหร่สิบห้าได้วะ
สิบห้า เป็นอันนี้ สาวพันซื้อน้ำอีกแล้ว
เอาอยากกินไหม
เอาเลย เอาอีกเอาอีก โอ๊ย พอแล้ว
เอาแล้วเอามา สามพันแล้ว เอานี้เลยไหม
เสียไปอีกแล้วเออเอานั่นเลยเสียไปอีกแล้วสามพัน
ไปแล้วค่ะสิ
เดี๋ยวเราจะไปสอกลิ้นอย่างอื่นเนาะทุกคนมื้อนี้เราไปลิ้นไปขี่รถไฟดีบ่ ไปขี่รถ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้งานไปแล้วยัง
ผู้ชื่อนี่ มาเอารถผู้ใดกับแต่ละ
จอกเท่าไหร่
อันให้ผู้อันมามันยากละ
โอ้ my god เอาแต่จอกเดียวเด้อ
ในงานผู้ที่สมัครจับก็คือจับรถ
ก็จบเดียว
ขนม
ออกมาแล้วก็จะหมายเลขสี่สิบหก
ขนมพ่นขวัญนะทุกคนสิมาลองกิน
หมายเลขสี่หก
โอ้โห
อ้าวผู้นี้ยังไม่ได้เสนอมาละอันนี้ไปสามพันเด้อมามันบอกไอ้ซักมาแล้วบอก
เอาได้แล้ว
หมายเลขสี่หก เท่านี้เนี่ย
ห้าพัน ก็ตาย
มาก็มาหมายเลขหกสิบสาม
ลองกินนะ พี่ขอกินก่อนนะ
หมายเลขหกสิบสาม
เย็นวะ
เออมันเย็นเดี๋ยวเอ้ยลองกินก่อน นี่
มาก็มาหมายเลขห้าสิบสี่ หมายเลขห้าสิบสี่
เป็นอย่างมันคือบอกหลาย
มาก็หมายเลขสี่สิบเก้า หมายเลขสี่สิบเก้า หมายเลขสี่สิบเก้า เอาไปกู้สามบาท
ไปขี่สไลเดอร์
แถมเงินอีกสามหมื่นกีบนะ
ไม่ค่อยไม่ออกน้าเพื่อเพียวได้ อันหนึ่งสอง
มาต่อมาหมายเลขสิบแปด
อ้าวควันหมดแล้ว
อ้า วทางไวขนาดนั้น
เอาตัวไหน ถ้าซื้อเจ็ดสิบ
ซื้อดีกว่าเจ็ดสิบ เพราะมันใจก็ซื้อกับรถ
ถ้าซื้อ ถ้าซื้อมันจะ มันจะง่ายเกินไป
ซื้อมันจะง่ายเกินไป
มันบอท้าทายเขาต้องท้าทายหกสิบพันไม่เป็นไร
เอาอ่ะ ลูกเดียวได
ร้อนจังอ่ะ บอได้
สามลูกเท่าไหร่
แล้วสามลูกละห้าสิบสามลูกหนึ่งละหกสิบ
ถ้าดอกหนึ่งนะหกสิบ
อายุสิบปี บ้านตรงกันข้ามมาหาแม่เด้ออยู่ที่ตามกรรมการเนาะ น้องโดนัท อายุสิบปีมาหาแม่เด้ออยู่ที่ตามกรรมการเด้อ
อ่าให้ได้นะ อย่าเร่งนะใส่เดียวเลยไม่ต้องเร่ง
ขอขอเอาอืมอย่าเลย
เสื้อรถ
อ่ะ
ลองอีกบาทหนึ่งก็ได้ลองลองเบิ่ง ให้เราลองแม่ ลอง ลองซัดให้เจ้าซัดแล้ว <laughs> ลองอีก
อืม
หกสิบ ไปอีกบาทหนึ่งแม่
ทำภาษาสูตรในเปลือกให้
เอาว่าแล้วมัน
เสีย
เฮาแน่อีหลี
บ่ซัดอ่ะ รถให้ดอกหนึ่งห้าสิบไปคิดโดน เอาแม่ดอกหนึ่งห้าสิบเอาแม่
พอแล้ว
ดอกเดียวห้าสิบแม่
โอเคมื้อนี้เรามาจ่ายเงิน จ่ายเงินแบบ ไร้ประโยชน์ โดย
อ่าฮะ เอฟ ซี ถึงมาถ่ายรูปนำเนาะ
มีคนจำได้
ขี้ร้ายปานนี้มีคนจำได้อยู่
สวย
<laughs>
เดี๋ยวเขา
ไม่ถ้าเธอสวยเขาจะจำเธอไม่ได้ <laughs> เพราะเธอขี้ร้ายไง
โอเคโอเค
อุ้ยนี่คือว่าคือว่าคือว่าใกล้แท้
ไกล อันไกลนี่ฮะสิบ่ได้ เอาอีก เอาอีก
น้องเป็ดปาดปาดปาด
มื้อนี้เราสิกินเลือดเป็ด อืมเลือดแปลงเป็ด เอาอีกเทื่อนึง ไม่เป็นไร บ่เป็นหยังโอ้ย คน คนอยู่หลายจั่งซี้มันย้านมันไปอยู่ทางพุ้นบ่ได้
อุ้ยยังไม่ได้ทราบตัวเองก็บอกว่าบ่ได้ละ
แม่น เทื่อนี้พี่สาวจะสับนะทุกคน เราจะสับ จะเหมือน
จะโยน โยนบวง ซื้อเป็ด ไปเฮ็ดเลือดเป็ด <laughs> แปลงกินมื้ออื่น ถ้าตัดบ่เป็นซ้ำถ้าว่าได้เป็ดมาแล้วก็ตัดบ่เป็นเฮ็ดแนวใด
ได้ปะ
มันละไปหุ้มกันอยู่มันบ่มันเดหัวมา
อ่าปักจังซี่แล้วบ่ได้ อ่าปักแล้วบ่ได้ ซัดบ่ให้ปักเนาะเด้ บ่ซัดบ่ปักบ่เสียบได้เลยอ่าถ้ามันปักแล้วบ่ได้บ่ปักแล้วได้ ตามแล้วตกแบบนี้ได้หนึ่งตัว อ่าซัดบ่ให้ปัก ถ้ามันปักแล้วบ่ได้ แนวใดก็ได้แต่มันต่ำกระดานเนาะต่ำแล้วตกจังได้ ดอกละสิบกีบ เอ่อลูกหนึงต้องได้ตัวหนึ่งรถนี่นะ นี่ก็เพิ่งตัวอย่างนี่นี่ จังซี่ก็ได้เลย เออ ดอกละตัวง่ายๆ บ่ปักบ่เสียบได้เลยดอกหนึ่งสิบกีบเอา ลูกละตัวดอกหนึ่งละตัวหนึ่งได้ตุ๊กตา
น่าโยนไหมนะ
เอาโยนรถไอ้บ่าวโยนรถดอกหนึ่งละตัวหนึ่งเอาบ่ บ่บ่ เออเอาโยนเลยสนะกันเจียวเนาะเออโยนพร้อมกันก็ได้โยนก่อนก็ได้ก่อนเนาะโยนรถนะ
เฮ้ยมันคือบ่มาทางนี้เนาะ
เออ ดอกหนึ่งละตัวหนึ่งเนาะโยนบ่ปักบ่เสียบอยู่กระดานได้รถหนึ่งตัว
เอามันก็ย้านแล้วเนาะคนมาเบิ่งบักหลายๆ
เออ ตีนบ่กายเส้นได้ผู้สาวได้กายเส้นบ่ได้เครื่องเนาะ
เอา กระเป๋า
เอาเฮ็ดรถ สัตว์บ่อยเสียบบ่อยปักอยู่กระดานได้เลยโยนรถ
อีหล่ามาทางนี้ติ
เออเอาลูกแรกให้จังซี่ละบ่ได้เนาะเออเอาทั้งนี้รถจะมาดอกละตัวมา ดอกหนึ่งสิบกีบได้หนึ่งตัวเนาะโยนบ่ให้ปักบ่ให้เสียบเนาะไอ้เนาะ ได้ตุ๊กตาเนาะสาว ลูกหนึ่งได้ตัวหนึ่งจับไปก่อนก็ได้บ่หลุดบ่เป็นอย่างเนาะดอกหนึ่งได้ตัวหนึ่งเด้อ
ไปแล้วสิพัน มาได้กินซ้ำไป ซื้อกินได้แล้วเมื่อกี้
เอออันนี้ซัดบ่ให้ปักเออปักนี่ก็บ่ได้ล่ะ
โอเคกลับ
เออ
ไอ้หยัดขักมันตะผัก ตอนนี้เราก็ได้แต่ยืนเบิ่งเนาะทุกคนตอนนี้คือแบบอยากสิเข้าไปลิ้นแต่ว่า คนหลายเติบ
มีแต่รอบเดียวเนาะสองรอบ
แล้วแต่เขา ไปขี่สไลเดอร์ไปบ่มีไผ บ่มีไผลิ้น
เจ้าเบิ่งสไลเดอร์แม่เด็กน้อยมันบ่แม่นเจ้าสิขี่ อุ้ยขี่รถกับใครอยู่
อัน แนวใด <laughs> เลาะตลาด เอ๊ย เลาะตลาด เลาะแคมของ
กลับมากินข้าวกลางค่ะ
<laughs> หมดเงินไปแสนกว่า นี่ซื้อนาฬิกาด้วย สี่สิบห้า สี่หมื่นห้า ราคาสี่หมื่นห้า
สี่แสนห้า
สี่หมื่นห้า ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองนะ ซื้อก่อนวันเกิด มากินข้าว กินปิ้งเนาะ โอ๊ย <laughs> ไข่ลูก ไม่ได้แล้ว
อืม ตำบักหุ่งบ่ได้หรอก
ยังบ่ได้ หมดเงินไปแสน <gasps> บ่เป็นหยังเนาะ ไปเที่ยวครั้งแรกเลยนะ ไอ้สามมาอยู่นี่จักปีแล้ว สามปี
สามสี่ปีปีนี้แล้ว
หาก็ไป
บ่เคยไปบุญช่วงเรื
หาก็ไปปีนี้
แล้วก็บ่เคยไปเลาะแคมของตอนกลางคืนแบบ อื้อ
ยามบุญ
ช่วงบุญ หากะ ไปมื้อนี้ ถ้าว่านัดบ่มาคือสิบ่ได้ลง <laughs> คือสิบ่ได้ไปนะ
หมดเงิน <laughs> หมดเงินเป็นแสน <laughs>
ยังไม่ได้อะไรเลย คิดว่าสิได้อันตัวเป็ดกลับมา
มากินปิ้ง
อืม อืม จำบ่ได้ว่ะ
เด็ดแท้